สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมนุจาก Bangkok Smile Property วันนี้รายการนายหน้าพาทัวร์จะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปพบกับบ้านเดี่ยวทำเลดีอีกหลังหนึ่งนะครับ บ้านหลังนี้อยู่ในโครงการ เดอะ เซนโทร รามอินทรา อยู่บนถนนเลียบมอเตอร์เวย์วงแหวนตะวันออกนะครับ ตัวโครงการอยู่ใกล้กับห้าง Fashion Island เพียง 1.2 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ และอยู่ห่างจากรถไฟฟ้าสายสีชมพู สถานีวงแหวนตะวันออกประมาณ 2.6 กิโลครับ เป็นทำเลที่จะขับรถเข้าไปในเมืองก็ไม่ไกล จะออกนอกเมืองก็สะดวกสบายครับ บริเวณด้านหน้าของโครงการนะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกของโครงการก็มีครบครันเลยทีเดียวครับ ทั้งสระว่ายน้ำ ห้องออกกำลังกาย สวนส่วนกลาง และระบบรักษาความปลอดภัยของโครงการนะครับ โครงการเองมีระบบการจัดการที่ค่อนข้างดีนะครับ Facility ต่างๆ ยังดูใหม่สภาพดีอยู่เลยครับ บ้านหลังนี้มีพื้นที่ 63.4 ตารางวา พื้นโรงจอดรถเป็นพื้นสแตมป์คอนกรีตสวยงามครับ ต้องบอกก่อนครับว่าเจ้าของได้ใช้บ้านหลังนี้เป็นออฟฟิศทำงานครับ ก็จะมีเครื่องใช้สำนักงานอุปกรณ์ต่างๆตั้งอยู่ สำหรับท่านที่ต้องการซื้อบ้านเพื่ออยู่อาศัย เจ้าของก็พร้อมที่จะย้ายของออก แต่สำหรับท่านที่ต้องการซื้อบ้านเพื่อลงทุน หรือจะซื้อไว้ก่อนแต่ยังไม่เข้าอยู่ เจ้าของก็พร้อมที่จะทำสัญญาเช่าต่ออีก 2 ปี โดยให้ค่าเช่าเดือนละ 28,000 บาท คิดเป็นยิวก็ประมาณ 4.5% ซึ่งเป็นตัวเลขที่ดีทีเดียวครับสำหรับอสังหาประเภทบ้าน ภายในบ้านมีพื้นที่ 180 ตารางเมตรนะครับ มี 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ ผนังติด Wall Paper อยู่ในสภาพดีมากๆครับ ด้านหลังเป็นห้องครัว มีเคาน์เตอร์ครัวให้เรียบร้อยครับ ส่วนด้านนี้เป็นห้องน้ำชั้นล่างครับ สามารถอาบน้ำได้ด้วยครับ ด้านนี้เป็นส่วนของบันไดขึ้นชั้น 2 นะครับ เจ้าของได้ทำประตูกั้นไว้ ซึ่งจะช่วยประหยัดแอร์ชั้นล่างด้วยครับ ขึ้นมาบนชั้น 2 นะครับ มีอยู่ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ พื้นปูด้วยพื้นลามิเนต ผนังปูด้วย Wall Paper นะครับ บ้านหลังนี้มีแอร์ให้ทั้งหมด 4 ตัวนะครับ ห้องนอนทั้ง 3 ห้องมีแอร์ครบอีก 1 ตัวอยู่ข้างล่างนะครับ ห้องนี้เป็นห้อง Master Bedroom นะครับ เจ้าของได้ใช้เป็นห้องประชุมนะครับ ห้องน้ำอยู่ในสภาพดีมากๆครับ ติดฉากกั้นอาบน้ำให้เรียบร้อย ห้องนอนอีกห้องครับ ติดแอร์ให้แล้วเช่นกันครับ ห้องนอนห้องที่ 3 นะครับ ตอนนี้เจ้าของใช้เก็บของอยู่นะครับ และห้องน้ำอีก1ห้องบนชั้น 2 ครับ สภาพดีมากๆครับ บ้านหลังนี้แม้ว่าจะเป็นออฟฟิศนะครับ แต่เจ้าของดูแลดีมากๆ มีแม่บ้านทำความสะอาดตลอดนะครับทำให้สภาพบ้านยังดูใหม่อยู่เลย ทำเลก็ดีสุดๆครับ เป็นอีกหนึ่งหลังที่น่าสนใจจริงๆครับ ไม่ว่าจะซื้ออยู่เองหรือจะซื้อลงทุน เจ้าของพร้อมทำสัญญาเช่าต่ออีก 2 ปี ยิวก็ประมาณ 4.5% นะครับ ท่านใดสนใจต้องการนัดดูบ้านก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ รายละเอียดอื่นๆ พร้อมราคาดูใต้คลิปได้ครับ และสำหรับท่านใดที่ต้องการอยากฝากขายอสังหาไม่ว่าจะเป็นบ้านที่ดินคอนโดหรืออาคารพาณิชย์ สามารถติดต่อมาที่ผมนุนะครับ จะโทรสายตรงหรือจะไลน์มาก็ได้ครับ พบกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ